ดีกวดเขาดีกวดเขา กลับมาเฮียนมาซ่านเด้อล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อย่าสิไปนั่งกอชออยู่หันเด้ ใช่ไปทาโลด
ญาติพี่น้องและคนในชุมชนบ้านคำสว่างน้อยหมู่ที่ 6 ตำบลวังตามัวอำเภอเมืองนครพนม ผูกข้อไม้ข้อมือผูกแขนตามธรรมเนียมของชาวอีสานให้กับนายบุญสาราศีและนายขจรศักดิ์ราศีลูกชายที่เดินทางกลับถึงบ้านเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะเพื่อเป็นการรับขวัญหลังจากที่พวกเขารอดชีวิตจากเหตุตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพังถล่ม นายบุญสาเป็นช่างติดตั้งระบบสปริงเกอร์ของอาคารที่เกิดเหตุและได้เล่าถึงเหตุการณ์บอกว่าหลังจากพักเที่ยงก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือและวัสดุเพื่อใช้ในการติดตั้งระบบสปริงเกอร์ภายในอาคารชั้น 5 ก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะมองไปที่เพดานพบว่ามีเศษปูนกระเทาะร่วงหล่นมาเป็นระยะระยะก็เลยตะโกนบอกเพื่อนแรงงาน 16 คนให้รีบออกมาจากตัวอาคารและลงบันไดหนีไฟ จากนั้นอีกไม่กี่วินาทีค่ะอาคารก็พังถล่มลงมาทั้งตึก เพื่อนแรงงานปลอดภัย 13 คนที่เหลือ 3 คนหนีออกมาไม่ทันทราบภายหลังว่าเสียชีวิต 2 คนอีก 1 คนยังคงสูญหายก็คือนายจักริดศิรารักษ์และเพื่อนแรงงาน 6 คนก็ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาที่เหลือ ตอนนี้ยังรอนายจักริดอยู่ค่ะ
ตอนแรกมัน จะสั่นตึก ตัวคนนี่มันจะยืนแบบเหมือนคนเมาเหล้านะ
เออเออ
มันจะอ้วก ก็ได้ยินเสียงสองเทื่อนะดังตึบตึบ แล้วก็เม็ดปูนลดลง เม็ดปูนน้ำพื้นนะ
ปูนเริ่มร่วงใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ตั้งสติได้ ก็เลยเอิ้นลูกเอิ้นหลานวิ่งเลย วิ่งลงบันไดหนีไฟ
ตอนนั้นคุณสาไปทำงานที่นั่นไปทำงานหน้าที่อะไรฮะ
สปริงเกอร์ครับเพชรสปริงเกอร์
ติดตั้งสปริงเกอร์
เอาเล่าต่อครับจากพาลูกหลานวิ่งเป็นยังไงครับ
จังไรแล้วมันก็ไปไปไปมั่นแล้ว <laughs>
สำหรับแรงงานบ้านคำสว่างน้อยไปทำงานที่ตึกสตง. 14 คนค่ะ อีก 2 คนเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีและสกลนครทำงานกับบริษัท 9TK ที่เป็นผู้รับเหมา แล้วก็ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนเพราะว่าบริษัทอยู่ระหว่างประสานงานขอเบิกค่าแรงจากบริษัทแม่ค่ะ